เออไปไปตรง อะไรเนี่ย
อ๋อไปเลยที่เดิน
ใช่ครับใช่
ใช่ไปตื้อเยอะมาเลย
ป้ายใครทำมา
อันอันอันเล็กสาวกำลังคืนคืนเนี่ยไปเล็กนั่นไปเลย
เสียงเรื่องมากไหม
ที่มีแล้ว
เสียง
นี่ นี่นี่ปรับได้ไหมตอนจะปรับรูปปรับที่ทุ่งไปเลย
ภาพสองแล้ว
อ๋อ
เสียงทางไหม
เอ่อเล่ใน เล่ในอะไรได้มั้ง Playback ดีไว้
มุมนี้ใช่ไหมบิด
เรื่องในเล็กก่อนนะครับเสียงมาไหม
นี่ข้าวไหมครับแต่ว่าเสียงที่ออก
เสียงไม่ไปดีเหรอ
เสียงจาก YouTube ไม่ได้ยินฮะ หรือว่า
ไปแล้ว
ก็อ๋อเสียงก็เช็คงั้นแหละเช็คไม่เอาอย่างไรอ่ะ ผมเช็คไม่เช็คลำโพงมันเช็คเดียวกัน
รวมกันใช่ไหม
อืม
โอเค งั้นก็ต้องใช้มือถือเทส
อืม
ใส่เครื่องนี้ไม่ได้แล้วนี่
เครื่องนั้นเป็นตอนเสียงอยู่เดี๋ยวก็วนกันวุ่นวาย
เสียงกันมาเช็คเช็คเช็ค เดี๋ยว
เช็คไม่เช็คไม่อยู่ครับแต่ผู้ฟังมันเช็คเดี๋ยวมันจะเป็นแจ็คข้ามทางอยู่
อ่าฮ่าไฟประกันคุณ
เป็นตามตามตามขั้วอยู่
อ๋อ อ๋อเรื่องเครื่องนี้มัน
ครับ ครับมันแล้วแต่บางบางเครื่องก็จะแยกแยกจองกันแต่แต่ว่าบางเครื่องก็เป็นจองเดียวแต่มันจะเป็นเป็นแจ็คประมาณสามตอน
อ๋อครับ
ไฟประกันคุณภาพไม่ล็อกเอาจัดการเลย
เหมือนเหมือนตัวรับแหละ ตัวรับแหละอ่ามันจะไม่ติดติดติดเลยอ่าเวลาแรงก็อ่าเป็น
อ๋อ แต่เครื่องก็ก็เครื่องนี้มันแยกแต่ว่า
ครับใช่ บางบางเครื่องมันก็แยกบางเครื่องมันก็ใจอ้อมเป็นเป็นแจ็ค
พี่ลั่นพี่ลั่นพี่ลั่นเทสก็ได้
เดี๋ยวส่ง
สามสามคอ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปในเฟซก่อน
อ่า อ่าแต่ที่แบบ
พี่ลั่นเดี๋ยวพี่ออมจะส่งลิงก์ไปทาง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 
รายการเร็วฟังได้ครับ
น่าจะ
เมสเสจกลุ่มนะไอ้คอยกดลิงก์นะ
น่า น่าจะมีเสียงเนี่ยขึ้นสัญลักษณ์ลำโพงแต่ว่าเสียงเบาเสียงดังไม่รู้
ลองฟังเล่ลองลองดูภาพลอง ฟังเสียงเล่โอเคไหมถ้าเป็นคือคอยตอบมานะ ต้องแล้ว ไม่ต้องจ่ายรหัสเลย เล่นกับโปรแกรมอีก รหัสมีประโยชน์ตรงไหนวะ
ได้นัดนะ ผมแต่มาผมได้แบบนี้
สองแปดแปด
เหยี่ยว
สองแปดแปดมาแล้วของเรา
เหยี่ยวฟ้าหาเหยี่ยวเทา
แต่แต่แต่เจ้า
น้องแปดแปดหรือบอสแปดเก้านี่นะประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นไม้เครื่องไหมวะ จีเป็นไม้เครื่อง
เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นไม้เครื่องไหมวะ
อะไรนะ น้องน้องน้องส่งลิงก์ไปเลยอ๋อ
ครับ
น้องน้องน้องส่งลิงก์ไปเลยอ๋อ อ๋อ แต่มาเข้า ได้เบอร์
เป็นไม้เครื่อง ตัวไม้มันเพื่อนนะ
นี่นี่แจ็คแจ็คดำมันคือแจ็ค อ่าแจ็คไม่หรือแจ็คแจ็คผู้ฟัง
สองชั้น
ไม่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 ถึงว่าจะเดี๋ยวก้าวเอาเสียงข้าวใช่ไหม
ใช่
เอาเสียงข้าวก็ต้องเป็น ไม่ อ่าถ้าฟังไม่
นี่ผมร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยครับแต่ว่า
ครับ ครับครับ
ได้ยินเสียงพวกผมเนี่ย
จะยินเสียงคนพูดกันไหมท่านเนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงหรือได้ยินเสียงคนแรงกัน โอเคไม่ไม่ work ต้องได้ยินเสียงเพลงอย่างเดียว
จริงๆแล้วต้องได้ยินเสียงเพลง ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่
ไม่ปรับปรับอันนั้นปรับปรับกับที่เครื่องนั้น
เสียงเพลงไม่ได้ยิน
ปรับที่ตัวเครื่องนั้นให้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 
คือ
แต่มันมีไหมในห้องนี้กันเลย
ตัวใหม่นี่เป็น เป็นเป็นไม่
มีไหมครับนั่นแหละผมขอที่มันตีไปปุ๊บกดปุ๊บมองออก
มันเห็นตัวนี้ เราเห็นตัวนี้ เครื่องนี้ไม่ไม่ได้หลับไม่ จากหูฟังไหมอ่ะ อันนี้เป็นแค่ช่องหูฟัง แต่ไม่ต้องมาจากนี้อย่างเดียวมันจะเป็นรวมไหมอ่ะ
นั่นเป็นแจ็คสามทาง หนึ่งสองสามเบอร์เนี่ยเหมือนแจ็คสาม
นั่นนะมันเขียนเหมือน not plug in นั่นสิ
นี่เนี่ยขอโทษที่มันนี่จริง
เออแสดงว่าต้องเทียบไม่สุด
มีโอกาสรุดได้
คนนี้เหรอเสียงไม่ข้าวกว่านั้นเสียงไม่วิ่งขึ้นเลย
ได้ยินไหม
ตั้งตั้งแต่เพลงวิ่ง
มันเสียงเพลงข้าวเลย
ซึ่ง อันนี้อันนี้วิ่งอยู่แต่ นี่นี่คือแจ้งอะไรเนี่ย
หืม นี่คือเสียงไม่นี่ เสียงไม่เครื่อง อือฮึ
ไม่เข้าไปแล้ว
คืน
อ๋อที่ว่า
แต่ได้ยิน
ที่ด้านได้ยินคือได้ยินจากไม่ไม่โน้ตบุ๊กอ่ะ
ได้ยินเสียงจาก ครับ แต่ผมอยากได้ไม่มีไงไม่จัง ตึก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  ถึงถ้าเสียบ
แต่ถ้าพี่อ๋องปิดไมค์ของโน้ตบุ๊กในใน
คือปัญหาตอนนี้
ถ้าพี่อ๋องปิดไมค์ของโน้ตบุ๊กในในยังไปเลย
คือปัญหาตอนนี้
ถ้าพี่อ๋องปิดไมค์ของโน้ตบุ๊กในใน
คือแจ็คไม่เนี่ยมันไม่ ไม่ใช่สามชั้น ลองน่าจะไม่ตรงกัน แปลงเหรอ แปลงได้ไหม
เพราะนั้นมันมีรูเดียว
เครื่องนั้นมีรูเดียวเดี๋ยวพี่ท็อป
อืม
ท็อป
ครับครับ
มีรูเดียว
ลองลองเลย
แต่ใช่ใช่โน้ตบุ๊กนี่แหละพี่อ๋อง
ลองลองเลยเกิดพุ่มเลยก็ได้พี่
ไม่ต้องเอาโน้ตบุ๊กมาลองใช้โน้ตบุ๊กนี้ไปเลย
ได้
ได้โน้ตบุ๊กนี้ใช้ได้มั้งอ่ะ
ใช้เวลาวันปีเส้นเวลาก็ยกไป งาน
เอาก็
ลอง
เสร็จแล้ว
ต้องใช้นี่นะ
ลองลองลองติดเลยก่อนก็ได้
ไม่เลย เอาจริงเลยถ้าน้องให้เทสนี่แหละมันเกิดบ้านนั่นพี่เอายึดเลยนะ ยึดไม่ให้ยกไปข้างนอกกัน
ซึ่งไอ้ขั้นนอนจ่ายเลยมั้ง จ่ายเสียงออกมา หรือว่าจ่ายแค่จออย่างเดียว
ได้ครับ
ตอนพรีเซนต์ก็นอนจ่ายเลย
ตอนตอนปีเส้นเนี่ยหยอกพวกนี้แบกเขาเขาจอ
กับนั่นแหละครับซึ่งก็จ่ายเราเราจ่ายได้จากจุดนี้มาให้เรามั้ง ก็คือเอาจอเอาเอาปามเอาเสียงกันไหม
ครับนั่นคือ
ไม่ได้ ยกเอาเอง
อ๋อมันเสียงออกเสียงออกก็ ก็เราใช้ได้เสียงออก ไม่กำลังคิดว่า
สลับกันนะ
ถ้าถ้าถ้าสลับกัน
สำหรับคอมใช่ไหมจะได้กับเจ้ากันนั้นเราที่ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเก็ต
ลองลอง test ก่อนเสียงเอามัน
อ๋อแต่โน้ตบุ๊กนี้ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นแหละไม่ได้ยกไปข้างนอก
ออกมาไม่รู้
จ่ายกับซึ่งเอาเผื่อปีไปไปไปเต้นนะครับไปปีเส้นได้กันนี้ ลองลองที่เราเกิดนี่เลย
ก็ได้ เสียงเสียงอะไรอยู่นี่ครับเสียงเสียงออก
ไอ้เสียงเอาครับนี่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 ผู้ฟังนี่ไม่
เสียงออกเสียงออก แต่ นี่นี่สลับไปเลยก็ได้
เดี๋ยวไปลองหยอกงานมาตั้งเนี่ยไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องกับ
จะหยอกซ้ายนี้ไปซ้ายนั้น
อืม ยกสายสายนี่หลับไปตรงนั้นเลย กับนี่
อ๋อนั่นเป็นตัวเสียง
ครับ เอ่ออยู่หอประชุมครับมาทดสอบระบบครับ
แต่ว่า ไม่มีป้ายในเปลือกนะในนู้นไม่มี
แนนอยู่ที่ห้องครับพี่
ลองคิดดูก่อน ทิ้งกัน
ไม่ไม่ปีเดียวคือไม่หมดตัวเองก็ได้ครับ
มันจะได้จะจะได้เห็น
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บนึง
ภาพ
หยอกสลับกันดีไหมตอน
กับข้าวมีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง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 
ส่วนที่ได้รับลืมคือ
เป็นนี่หยุดเร็วไปแล้ว
เดี๋ยวโทรหา
แต่ไม่อยากทำอะไรอ่ะ ฟังออก
ส่งคุยคุยยังคุยคุยยัง
ฮัลโหลครับ เอ่อพี่เอเอพี่อ้วนเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองลองลองเต้นอีกทีก็ได้ครับ
แนนไม่อยู่โต๊ะเหรอพี่
ลองลองเต้นเกิดเกิดนี้อีกทีนะครับแป๊บเดียว
โอ้ยพี่ อ๋อ ไม่เป็นไรผมกดเบอร์แนนไม่อยู่
Recording device ครับ ไม่มันมัน unplug อ่ะไม่ไม่ใช่ว่าสัญญาณไม่มา
กดเบอร์พี่เหรอ
มันเทียบไม่โดนกัน
อ๋ออ๋อ
มามาถ้าจะทำถ้าทำแบบนี้รักของเกียร์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือคือถอยถอยนั่นใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเคงั้นพี่แค่นี้ก่อน
อ่ะ
ฮัลโหลพี่
อยากจัง
ฮัลโหลพี่
นิดเดียวมาเลยนะ ไม่รู้
เดี๋ยวผมเปิดผมเปิดเพลง
พี่พี่ท็อปถือไว้เลย
สัญญาณมาไหม
ถือไว้เลย ไม่ได้อ่ะมันส
ไม่ได้ครับ
มันสวิตช์ลงไปอย่างนี้ หรือมันมองว่าถ้า
นิดเดียวจริงๆเลย
นิดเดียวมากๆไม่ไม่
อ๋อต้อง
work ไม่ work อยากอยากไปดิ
ยากนะพี่
ทายอยากไป
ต้อง
เอาตัวนี้นะ ใช่ยัง
อันเจอเลยครับ
หยิกหยิกออกนอกพื้นที่ก่อน
ทำอะไรไม่ได้ ใช้ไม่ได้เหรอ
สลับกันก่อน